โอเคนะผมสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะผมในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Harvest Festival นะครับผม Harvest Festival นะครับผมเย่เย่เย่ก็ episode ที่เท่าไหร่แล้วนะ20เท่าไหร่วะไม่รู้ว่าลืมโอเคเดี๋ยว episode นี้นะผมจะทำการเอาบัวรดน้ำนะครับผมแล้วผมก็จะทำอะไรทดสอบอะไรนิดหน่อยมีคนบอกว่าพี่เวลาลงเหมืองที่เป็นเหมืองของ Harvest Moon เนี่ยลองเดินถอยหลังเข้าแล้วมันก็จะไป อันนี้ก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่ามีเหตุมีผลนะครับมันอาจจะแบบเดินถอยหลังแล้วแบบเข้าไปอีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับเดี๋ยวเราผมขอ ที่ขายก่อนนะครับผม Apple ขายได้ไหม Apple ขายไม่ได้ผมเคยลองไปแล้ว ว้าวเดี๋ยวผมต้องรอตรงนู้นเปิดนะครับผมประมาณวันนี้วันศุกร์ ขอทำการตั้งแต่วันศุกร์ถึงโอเควันพุธแปลว่าเมื่อวานเขาไม่เปิดนะครับผมโอเค episode นี้อย่างที่บอกเดี๋ยวจะลงเหมืองแล้วก็ ยังไงดี น่าจะลงเหมืองอย่างเดียว ดีนะไก่ไม่หาย อี นะครับผมเย่ ก็เช้าแล้วนะฮะเปิดกี่โมงวะร้านเพราะว่าผมจะลองบัวรดน้ำใหม่บัวรดน้ำ silver บัวรดน้ำ silver ซึ่ง silver ผมน่าจะลดได้ประมาณสัก2ช่อง นะ2ช่องก็คือว่า2 2หมายถึงว่า2บรรทัด2ช่องตรงนี้นะครับผมส่วนที่จะเป็นโกผมว่าโกเนี่ย น่าจะลดได้เหมือน Harvest Moon เลยคือ9ช่องรวมกันส่วน เจ้าไอ้นี่ก็จะแบบนี่ขึ้นอะไรอย่างงี้นะอ่ะฮะจะสูงขึ้นอะไรประมาณนี้โอเค ทำอะไรดีเก็บตังค์ครับปลูกผักเก็บตังค์ช่วงนี้ก็ปลูกผักเก็บตังค์ทำอะไรวนๆแบบนี้ไปก่อน นะ ผมว่าเรามาทำไอ้นี่ก่อนเลยดีกว่าเนี่ย เป็นอะไรที่แบบคุมมันคุมมันดีกว่าน่าจะดีกว่าเพราะว่าไอคนเนี้ยมันชอบมาบ้านเรามากเลยผมว่ามันน่าจะติดใจผลผลิตที่บ้านเราแน่ๆนะครับผมแล้วก็ตกแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมต้องใช้ไม้ใช้ fence ในการทำ นะฮะ ใช้ไม้ใช้ fence ผมว่า พื้นที่นี้ก็คงจะพอแล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิดทำเยอะไปอาจจะไม่โอเคนะ โอเคแปลว่าผมต้องอุ๊บตรงนี้ผมโอเคผมต้องไปเอา dirt มาเพิ่มครับเดี๋ยวเราเดินไปเอา dirt มานะเอาดินมาเพิ่มหน่อย อ๋อแล้วก็เอาไม้มานะครับผมบล็อกไม้อันนี้โอเค แล้วก็ dirt 12 กับ 6C โอเคเยี่ยม แล้วทำ fence ของโอ๊ก นะครับผมทำ fence ของโอ๊ก บูม บูม แล้วก็บูมเอ้ย ทำไมมัน double click วะ ผมไม่เข้าใจ เรียบร้อย 30 ลองดูก่อน ผมว่า 30 นี่น่าจะ พอนะ มั้งนะ ไม่รู้ว่าผมจะทำยาวมาอีกสักแปลงหนึ่ง แต่ว่ามันก็อาจจะแบบไกลนี่ไป แต่ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าทำยืดออกมาอีกนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้ โอเค ไปดูในบ้านเขาก็เหมาะได้แล้วครับผม โอ้ เฮ้ย dude เฮ้ย เฮ้ย โอเค ผมนึกว่าคุณจะทำให้มันบั๊ก เมื่อกี้ในหัวผมคิดเลยเสกต้องเสกแล้วแหละ ไม่งั้นคลิป fail แน่ โอ้โหสรุปคือผมไป talk กับเขาปุ๊บก็ได้ water can แบบเป็น silver มาแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็น silver แล้วนะฮะ แม่ลองดูซิลดยังไง เอาผมลองตัวนี้ก่อน ว้าวสองอย่างที่ผมคิดไว้ด้วย ว้าว เป็นที่สุดยอดมากครับ อ้าว อ้าว น้ำหมดเร็วด้วย ผมคิดว่าน้ำมันจะใส่มันบรรจุมาเยอะนะเนี่ย โอ้โห ไม่เยอะเลยฮะ น้ำบรรจุไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ผมว่า <laughs> มันไม่เหมือนใน Harvest Moon ตรงที่น้ำเนี่ยหมดเร็ว หรือว่าผมใส่น้อยวะเมื่อกี้ น่าจะใส่น้อย <laughs> เนี่ย หมดแล้ว เร็วมาก เร็วมากๆอ่ะ เร็วโคตรๆโอเค โอเค โอเค เรียบร้อยว่ะ เฮ้ย น้ำก็ ว่า น้ำก็ดีนะ เออ ก็ดีนะ ผมว่ามันใช้ได้อยู่อ่ะ ใช้ได้อยู่ โอเค เราทำมาอีกสัก นี่หนึ่งนะฮะ โอเค วางตรงนี้ ผมว่าผมต้องทำการ speed คลิปอีกอะ เฮ้ย ผมต้องทำไอ้นี่สูงขึ้นอีก เพราะว่ามันจะเป็นที่แปะ เฟรนช์นะฮะ เนี่ย ตรงนี้ บูม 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 เรียบร้อย เป็นไง ตอนนี้ผมว่าน่าจะพอ หรือเปล่า พอดีเลย เยี่ยม โอเค ไปไกลๆเลยนะ อย่ามายุ่ง 1 2 3 โอเค เยี่ยมเลย แล้วเราก็ทำการขุด ยาวๆเลยครับ เราก็จะได้ปลูกผักตรงจุดนี้อีกรอบหนึ่ง เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ไปขุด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  ขุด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 ผมจะฟาร์มเงินครับกะแบบว่า ได้เยอะๆเลยอ่ะ เอ้ยมีนี่มัน seed แครอท อ๋อ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึง ปลูกไม่ได้ในฤดูนั้นครับเพราะว่า <laughs> มันเป็นในฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้น โอ้โห โอเคผมเข้าใจแล้ว โอเคเราก็รดน้ำครับ ว่าเดี๋ยว โอเครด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 โอ้โห ผมบอกเลยว่าดีมาก โคตรคุ้มค่านะครับสำหรับคนที่ ได้บัวแบบนี้ก็น่าจะ รู้สึกฟินครับเพราะว่ารดทีเดียวแบบไม่ต้องมาเสียแรงรดบ่อยๆนะฮะ นี่ฮะโอ้ชิล โอ้โหเรียบร้อยเสร็จ โอเคเราก็ต้องมาแปะเฟรนตรงนี้ครับ ว้าวตรงนี้ต้องเพิ่มมาอีกสักแปลงหนึ่งผมคิดว่ามันก็กำลังดีนะ อ่าฮะเออใช่ว่ะผมว่าน่าเพิ่มมาอีกแปลงกำลังดีเลย อ่ะแล้วก็รดครับ โอเคไปซื้อผักมาอีกสักหนึ่งอย่างผมว่าน่าจะเป็น สีแดง นะสีแดงนี่น่าจะดี สีแดงขโมยไอ้พวกนี้ไปขายได้ไหมโอ้ร้านปิดแน่เลยดูจากลักษณะใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ไม่ปิด โอเคเราเอาสีแดงเนี่ยครับ ผมอยากลองอันนี้ว่ะแต่ข้าวแบบมันไม่ค่อยโอเคอ่ะ3เหรอ เออเกินวะเกินวะ สอรี่สีดาครับไป ขึ้นไปปลูก ผมต้องการจะปลูกมัน เฮ้ยไม่ใช่ปลูกมันดิปลูกบีทรูทนะฮะบีทรูทอ่ะ1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วก็วางแล้วก็ลด โอเคเฮ้ยอันเนี้ยมันโตหมดละเก็บซะ โอเคเยี่ยมแล้วเราก็ทำการวาง ไม่เราต้องคลิกขวาก่อนครับ พบ คลิกขวาตรงนี้ ใช่ครับเพราะว่ามันจะเป็นทางเดินนะสวยเลยอันนี้ โอ้โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะเอาดินมาวางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ปะแปะปะอะไรวะเอาติด เรียบร้อย แค่นี้เอง ผมคิดว่า เอาออกหมดเลยตรงนี้ โอ้ผมว่าบ่อน้ำขยายหน่อย ว้าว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  มันนี่ไปมันนี่ไปโอเค มันไอ้นี่ไปครับมันสุดยอดไป1 2 3มันจะรูใหญ่เกินมันคงจะไม่ดี นะ โอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้ น้ำมันพอดีหรือยังพอดีแล้วมั้ง น่าจะพอดีแล้วโอเคเยี่ยมครับ เดี๋ยวต้องรอตรงนี้มัน เป็นแบบเป็นหญ้าปกติก่อนนะฮะโอเควู้ตอนนี้ สุดยอดแล้ว แล้วก็ ควรทำแบบเป็นทางเดินตรงนี้หน่อยนะ โอเค ใช่ครับเป็นทางเดิน เป็นทางเดินบุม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  โอเคทางเดินครับ จะได้สวยขึ้น แล้วมันก็เดินเข้ามาใน ผักเรา เซ็ง โอเคทุกอย่างพร้อมเพรียงโอเคแล้วเราก็นอนครับ เรานอนครับผม เรียบร้อย ตื่นขึ้นมาพร้อมกับวันเวลาที่แบบ โคตรเช้าแล้วก็มืดด้วยนะฮะมืดมากๆโอเคขัดครับ ขัดวัวนะฮะ เออว่ะเรายังไม่ได้สร้างเล้าวัวเลยว่ะคอกวัวดิยังไม่ได้สร้างคอกวัวเลย ไม่ได้ละไม่ได้ละมันจะ ลำเอียงเกินไปครับไก่มีแต่วัวไม่มีคืออะไรอ่ะเออใช่ครับเดี๋ยว วางตรงนี้อันนี้ใส่อันนี้ใส่ ว้าว เงินอยู่ 8,000 ครับ แล้วเราก็ต้องมาลดน้ำแบบนี้วนไปอย่างนี้นะครับผมจนหมดเดือนฤดูหนาวนี่ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะสีวิไลหรือเปล่า นะ โอเคเราปลูกไผ่ตรงนี้ อ๋อฮะ ปลูกไผ่ตรงนี้ก็พอแล้วเนาะโอเค แล้วก็รดน้ำครับผม เยี่ยม โอเค ว้าเมื่อไหร่จะเช้าเร็วๆอ่ะมันมืดเกินอ่ะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเฮ้ยเริ่มแล้วเว้ยเริ่มเช้าแล้วเว้ย สำหรับซีรีส์นี้นะผมอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับ อยากให้ลง mod อะไรเพิ่มคอมเมนต์มานะผมว่าคิดในหัวตอนนี้ มันน่ามีซีซั่น2ครับซีซั่น2เนี่ยคือผมจะมาเล่นใหม่เว้ยแล้วผมก็จะเอา mod มาทำเป็น mod พวก mod เฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยคือมันน่าจะสุดยอดมากๆเลยนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะทำดีหรือเปล่าเพราะซีซั่น2เนี่ยเพราะว่ามัน ค่อนข้างเหมือนกับซีซั่นแรกอยู่แล้วเพราะมันก็คือแบบมาตื่นมาทำงานบาบาปลูก อะไรคือมันเป็นเหมือนซีซั่นแรกแต่ผมแค่เพิ่ม mod แบบให้มันตกแต่งอะไรมาทำนองนี้นะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันสิอยากทำนะ <laughs> แต่คนจะดูหรือเปล่าพอซีซั่น2เนี่ย จะทำเหมือนประมาณว่ามีบ่อแล้วมีที่ คือเริ่มใหม่หมดเลยดีกว่านะน่าจะเริ่มใหม่หมดเลยน่าจะดีกว่า นะฮะ โอเคเราก็รดน้ำ เรียบร้อยครับผม อ่าฮะแล้วเราก็ วางเลยแล้วกันผมรู้สึก ไม่อยากจะทำไปตรงนั้นละ อ่ะไอ้ที่มันเป็นทางเดินอะต้องทำแล้วละอุ๊ เพราะไงเราก็ต้องปลูกผักอยู่ดี ไอ้นั่นจะได้ไม่เดินเข้ามาผมไม่ชอบ โอเคแล้วเราก็ต้องทำการขุดมันออกมา เฮ้ยพวกมันเดินแถวบ้านเราทำไม เราไม่ชอบไอ้คนมาเดินแถวบ้านเราเดี๋ยวไม่ได้วางน้ำ ดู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  ดูดู ดู เรียบร้อย โอเค เยี่ยม ไปเอาเฟนมาอีก เอาไม้มาอีกโอ้ผมต้องคราฟเองนี่หว่า โอเคผมว่าผมใช้ไม้ไม่น่าจะเยอะครับ โอเค30พอแล้วแหละ มั้ง พอปะน่าจะพอครับมันไม่ได้ใช้เยอะไม่ได้ใช้อะไรเลย ปุ่ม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 นี่ไงแบบเนี้ย รู้สึก สวยขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ แบบจะได้ไม่ลำเอียง เพราะว่าผมจะได้ทำโอ้โห ไม่น่าพอวะ เรามีเกาะมีโต๊ะคราฟอยู่ตรงนั้นครับดีเลย เนี่ยมันดีตรงนี้แหละโต๊ะคราฟตรงเนี้ย ทำ stick ขึ้นมาสัก4แล้วก็วางตรงนี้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 พอ9อันพอคิด ว่าพอนะ โอ้2อัน ให้ตายเถอะ โอเค1อันปุ้มปุ้มได้3เยี่ยมเลย ดู โอ้ไม่ใช่โอ้เดี๋ยวมันไปทะลุข้างนอกครับคือ shovel ผมแรงมาก shovel ผมแรงมากๆโอเคเรียบร้อยตอนนี้ ผมว่าตรงนี้เอาออกไปหน่อยดีกว่ามันเป็นอะไรที่แลรกหูรกตามาก เก็บ dirt ด้วยอะ โอ้โหค้อนผมตอนนี้เท่าไหร่ละทองแดงผม60กว่า อ่ะ ได้อะไร มันขุดไม่ได้ใช่ไหมมันทุบไม่ได้ใช่ปะ มันยังไงวะ เอาขุดเก็บเลยอะ โอเคขุดเก็บมาแล้วขายครับ <laughs> เฮ้ยตรงนี้ขาดอันนึงพอดีเลย โอเคเราเอา dirt วางตรงนี้เป็นชั้นรองหน่อยครับจะได้สวยขึ้น ออกมาเร็วๆมา ร้อย นี่ไงสวยขึ้น สวยขึ้น นี่โอเคตอนนี้เราได้ ฟาร์มเราที่สุดสวยมาแล้วนะฮะ เพราะใช้ได้นะ ก็สวยอยู่นะ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราก็ต้องทำทางเชื่อมมาตรงนี้แล้วก็ไปทางนู้นแล้วก็ไปทางนู้น ซึ่งทางเชื่อมผมคิดว่าผมจะทำแบบนี้เลย อ่าฮะแล้วก็ตรงไปเป็น3อัน อ่าฮะ อะไรทำนองนั้น 68 18 อันนี้ ทางตรงแบบนี้ดีไหม ฮ่า คิดไม่ออกครับ ตอนเวลาเราเดินมันจะเดินไปทางตรงเลยอะ อย่างคาเฟ่ผมว่าผมก็จะเอามาไว้ตรงนี้ ไม่ก็ตรงนู้น แต่ถ้า อ๋อวันนี้เขาไม่เปิดใช่ไหม ฮ่าทำอะไรดี ทำอะไรดีความคิดผมตอนนี้ ผม ปลา ตกปลา ตกปลาร้านตกปลานี่ว่าเราควรทำสะพานทั้งสองอัน โอเคตกแต่งฟาร์มครับ สดนี้รัวๆไปเลย คือร้านนี้มันไม่มีอะไรเหรอวะ ผมเลยไม่เข้าใจเลย โอเคผมว่าผมจะทำสะพาน ที่ เป็นแบบ สีขาวดีไหม ผมไปดูก่อนผมเผื่อผมมีไม้โอ๊กในการสร้างนะครับเพราะผมไม่ชอบในการว่ายน้ำไปว่ายน้ำกลับนะฮะตอนนี้ มันแปลกๆอะไรไม่รู้ <laughs> โอเค ทำอันนี้เรียบร้อยแล้วเล้าไก่ทุกอย่างพร้อมเหลือ ซื้อหมายถึงซื้อเครื่องเพาะไข่ไก่ดีกว่าเท่าไหร่อะหมื่นเท่าไหร่อ่ะ หมื่นถ้าหมื่นนะผมซื้อไก่เลยดีกว่าซื้อไก่แล้วก็เดี๋ยว ว้าว ว้าวโอเค วัน ปิดวันจันทร์กับวันโอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับผมคือปิดวันจันทร์กับวันเสาร์ครับผมโอเคเดี๋ยวนอนก่อนดีกว่าเนาะ นอนก่อนน่าจะดีกว่า ผมดูก่อนว่า ตรงไหนบ้างที่ผมยังไม่ได้รดน้ำตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมรวยนะ จริงๆ เนี่ยถ้าเกิดออกผลออกมาเนี่ย ไม่ต่ำๆอ่ะ30,000ขึ้นนะครับผมพูดเลย 30,000ขึ้นแน่ๆผมบอกเลยว่าซีซั่นแรกนะผมจะทำการปลูกอันที่ ว้าว ว้าวว้าว ตอนนี้ผมบอกเลยว่าฝนตกหนักแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ดูอะไรเลยฮะ ผมไม่ได้ดูไอ้นี่เลยอะ ไม่ได้ไปหานางฟ้าเลยอะแล้วก็ไม่ค่อย แบบไปฝั่งนู้นด้วยครับทำให้ตอนนี้ผมก็ ไม่รู้ว่าฝนมันจะตกโอเค ดีเลย ผมหวังว่าไก่คงไม่อยู่ข้างนอกนะ <laughs> ผมไม่อยากให้ไก่อยู่ข้างนอกครับไม่งั้นไม่สบายแน่ๆโอเคเดี๋ยวขอ ตรงนู้นมันบั๊กนิดนึงนะฮะโอเค มันมืดไปไหม มันน่าจะมืดไปนะ ปักท็อตหน่อยดีกว่า โอเค ปักท็อตหน่อยนะ ปักตรงมุมนี้ โอเคตรงนี้ไม่ค่อยสว่าง ตรงนี้ไม่ค่อยสว่าง ปักไปปักไป มันจะได้สว่างหน่อยครับมันจะได้ไม่มืด ผมไม่รู้ปักเท่ากันหรือเปล่านะ โอเคสว่างแล้วนะ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็ต้องปักตรงนี้อีก โอเค ว้าวกูจะออกไงแล้วเนี่ย โอเคเราต้องออกทางนี้ อ่าฮะ บูม มาปักท็อตตรงนี้หน่อยปักตรงนี้ ปักไปแล้วกันครับไม่ได้เน้นสวยครับเราเน้นใช้งาน บ้านผมมันมืดเกินไปอะไรอย่างนี้ โอเค ตอนนี้กี่โมงครับ8 โมงครับยัง รู้สึกว่ามันยังมืดอยู่เลยนะ ยังรู้สึกว่ามันมืดอยู่ ไอร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอะจริงๆมันน่าจะมีกระเป๋าขายนะ ถ้าเกิดมีกระเป๋าขายเนี่ยน่าจะดีมากเลย เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมจะมานั่ง จัดไอ้นี่แล้วกัน โอ้มันมืดมากเลยว่ะ มืดแบบโคตรอะ ยังไงดี โอเคเดี๋ยวเราทำเชดขึ้นมาอีกอันหนึ่งดีกว่า ทำเชดขึ้นมาอีกอันหนึ่งครับ โอเค แล้วเราก็เอาผมทำการสร้างกล่องขึ้นมาเรียบร้อยวางเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็จะทำการ speed คลิปเพื่อที่จะจัดเรียงของนะขอรับผมจะทำการจัดเรียงนะ โอเคได้ของมาแล้วไปทำการทิ้งสิ่งที่ไม่เป็น โอเควันแรกเลยนะเปล่าตอนแรกแรกต้องการขุดขึ้นมา คนที่เป็นแล้ว โอเคของอยากมาทิ้งต่อ โอเคครับผมตอนนี้ผมทำการเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่าง คือน่าจะ เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วันนี้ episode นี้ขอจบเท่านี้ก่อนละกันนะฮะเพราะว่ามันมืดแล้วไม่มีอะไรทำเลย นะครับผม อยากจะไปลงเหมืองแต่ก็แบบ มัน6 โมงแล้วก็ ขี้เกียจนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกัน episode หน้านะผมขอบคุณน้องๆที่กดไลค์คลิปนี้นะฮะถึง 2,000 เมื่อไหร่ episode ต่อไปจะมาถึงแล้วขอบคุณทุกท่านที่กด sub ถึง 300,000 Subscribe เดี๋ยวจะมีคลิปแยกออกมาอีกทีนะครับผม โอเค เจอกัน episode หน้า see you next video goodbye man.